ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแบบหน้าสดนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเรามารีวิว cushion อีกแล้วนะคะ เป็น cushion ที่สามารถซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เออใช้มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละเออ ก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เนื่องจากว่าใน YouTube ของเราเนี่ยมี playlist cushion ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็จะรวบรวม cushion ที่ตัวเองซื้อและใช้ในปีนี้นะคะ สามารถกดดู playlist ในช่อง Parm Pamalee ได้เลยนะคะสำหรับ cushion ในวันนี้ที่จะมารีวิวก็คืออันนี้เลยค่ะชึ้ง นี้เลยนะคะ อันนี้คือ เอ อาร์ ค่ะ The Skin Cushion Rose Radiant เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าอัพงานผิวสไตล์เซลเกลีนะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเนาะ กันแดดบางเบาแล้วก็ปกปิดเรียบเนียนนะคะ ตรงนี้สี Natural Beige นั่นเองนะคะ มีขนาด สิบห้า กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน เออ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ cushion สูตรเนื้อ matte นะคะ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เคลมว่าเป็นเนื้อมงเนื้อ matte อะไรนะคะ ด้วยสัมผัสที่ละเอียดบางเบาอะไรอย่างเงี้ย ปกปิดรอยดำรอยแดงพร้อมกับมีบำรุงวิตามินซี มีซิก้าด้วยนะคะ มีโสมนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น cushion ที่มีบำรุงมีกันแดด โอ้โห ครบจบในหนึ่งเดียว น่าตลกมากอะอ่ะ โอเคทุกคน ด้านในจะเป็นสีเอ่อ pink pink เขาเรียกสี rose เออ สีแบบตุ่นตุ่นชมพูชมพูอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตามเนี่ยนะ มีกระที่ใหญ่โพดเยอะมากฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายมือส่วนส่วนฝั่งเนี้ยจะไม่ค่อยมีกระบำลงกันแดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะกันแดดที่บัมใช้เป็นเจ้าตัวเนี้ยบัมใช้ช่วงนี้เราชอบนะคะ แล้วก็มีรอยสิวเนี่ยเห็นปะสิวแดงๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าน้อง cushion เขาจะช่วยให้หน้าที่มันซมแบบเนี้ยดีขึ้นได้หรือไม่นะฮะ โอเคบัมจะขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงจากที่มันสูงก็ให้มันแบบอยู่ในระนาบเดียวกับหน้านะคะอ่ะ มาดูกัน สิบห้า กรัมเนาะ ด้านในจะมีกระจกแล้วก็มีพับให้ซึ่งพับก็คุณภาพโอเคนะคะ สีฟองเอ่อด้านในจะเป็นประมาณนี้นะคะ ฟองน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสวอชให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวปาดตรงนี้ให้ดูเลย เอ้าทำไมมันไม่ออกล่ะ อุ้ยเธอมันไม่ออกหรือว่ามันจะหมดแล้วอะ ฉันขอ พลิกกัน เออ ก็คือใช้จนจะหมดแล้วแหละ พลิกอีกด้านนึงก่อนนะ ถึงจะมารีวิวนี้ ฝั่งหนึ่งจะใกล้จะหมดแล้ว อ่ะ นี่ออกมาเยอะเชียร์ อ่ะ เดี๋ยวปาดให้ดู <laughs> ปาดไปทั่วหน้าเลยกันนะ เพราะว่ามันพอพลิกปุ๊บมันก็เยอะขึ้นเนาะ จากตอนแรกคือทูสีใช้แต่ฝั่งเดียวอยู่นั่นแหละ สีก็จะเป็นโทนเหลืองนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับสาวเอเชียสาวไทยอะไรเงี้ยใช้ได้ แต่ก็คนผิวเข้มเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเหลืองแหละ แต่ว่ามันก็ขาวนะคะ อ่าด้านซ้ายมือของปามันจะมีรอยกระที่เยอะ แล้วก็รอยดำจากสิว รอยแดงจากสิวนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ปามชอบตรงนี้ตรงที่ว่าเนื้อมันบางเบาอย่างที่เขาบอกค่ะ เราเป็นคนผิวแห้ง เรามีต้องการความปกปิดหรือว่า full coverage ใดๆ ใครต้องการงาน full coverage ยาใช้ตัวนี้เพราะว่ามันบ่ full ขนาดนั้นเด้อ แล้วก็เป็นงานผิวเนาะ คือตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงดี ดูเหมือนจะสีสว่างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พอเกลี่ยแล้วมันก็ไม่ได้สว่างมากนะคะ อีกทีหนึ่งแต้มแต้มแล้วก็ทับช่วงรอยกระของปาล์มอีกทีนึง แล้วก็ช่วงรอยสิวเนี่ยมันนูนๆ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันนูนๆนะตรงเนี้ย แต่ว่าความจริงคือรอยสิวมันไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าไอ้ความนูนนี่มันไม่หายไปอะถามว่าปกปิดขนาดนั้นไหมก็ไม่ยังเห็นรอยกระอยู่นะคะ แล้วก็รอยแดงอะไรเงี้ยก็จางลงไปพอสมควรอะมาฝั่งนี้บ้าง คือตอนแรกก็ว่าเฮ้ยทำไมมันแบบแต้มไม่ค่อยขึ้นอ๋อฉันไม่ได้พลิกอีกฟองน้ำหนึ่งไง <laughs> คือสิบห้ากรัมเนาะฟองน้ำด้านหนึ่งมันจะให้มาเจ็ดกรัมประมาณเนี้ย อีกด้านหนึ่งให้มาเจ็ดกรัมอะไรเงี้ย เจ็ดจุดห้ากรัม แล้วก็ถ้าแกไม่พลิกมันก็จะอยู่เท่าเดิมอะไรเงี้ยอ่ะพอพลิกโอ้เต็มเลยเนื้อ cushion สิ่งที่เห็นได้เลยคือสีดีค่ะ สีเหมาะสำหรับคนผิวสาวไทยมันไม่ได้ขาวจนเกินไป คือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่ใช้รองพื้น แม็ก เอ็น ซี ยี่สิบ นะคะ สิบแปด ก็ใช้ได้นะ เอาจริงๆ ก็คือเป็นคนขาวเหลืองนั่นแหละ แล้วตัวนี้เหมาะสำหรับคนขาวเหลือง แต่ว่าคนผิวเข้ม ผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยปาล์มไม่แน่ใจมันอาจจะดูวอกไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าข้อดีคือตัวนี้มันเป็นโทนเหลืองเนาะ มันไม่ได้โทนชมพู ส่วนที่ต้องการปกปิดฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะมีการปกปิดที่ต้องเยอะนิดนึงอะนะคะ บางมาก แล้วดูเป็นผิวมา คือฝั่งเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ปกปิดใช่ปะ มันจะเห็นเป็นงานผิวที่แบบสวย แต่ฝั่งเนี้ยมันจะมีให้ต้อง <laughs> ต้องการปกปิด มันก็จะเห็นถึงความตะปุ่มตะป่ำนิดนึง ฉะนั้นใครผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะสาว ซึ่งดิฉันไม่ใช่คนผิวดีนะ ใครขี้เกียจลงกันแดดใช้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ แต่ถ้าคุณออกไปประชนเผชิญข้างนอก แล้วไม่ทากันแดด แล้วมาบ่นว่าทำไมหน้าดำ ก็มึงไม่ทากันแดด แล้วต้องเลือกกันแดดที่มันแบบดีด้วยอ่ะ เออ แต่หลายคนคือถ้าแนะนำก็จะเลือก ตอนนี้ปามชอบเป็น โอ ดี บี โอ ค่ะของไทยเนาะ แล้วก็เป็นของ Skintific สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากันแดดที่แบบหลายๆคนยอมรับอะก็คงจะเป็น Eucerin นะคะ ถ้าใครไหวก็ Her Highness ไม่ไหวจ้ะ ไม่ซื้อ ตังค์ไม่มี <laughs> เฮ้ย ผิวสวย แต่อีฝั่งเนี้ยก็คือมีความกระดำกระด่างอะแต่ต้อง ปกปิดเพิ่มเติม เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนแบบสองสามทุ่มสี่ห้าทุ่ม เพราะว่าวันนี้มันอาจจะอยู่นานไปถึงการเขียนนิยาย แล้วก็ช่วงนี้ระยองฝนตกแดดออกงงเหมือนกันเมื่อเช้าแดดออกตอนนี้ฝนตกอันนี้แดดออกอีกแล้วโอ้ยเออระยองมันเป็นประเทศไอประเทศที่แบบว่าใกล้ทะเล จังหวัดใกล้ทะเลมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะเรียบร้อยสำหรับ cushion เอ อาร์ The Skin Cushion Radiant ตัวนี้ งานผิวสวยๆรวยๆ แล้วก็ปกปิดได้ระดับคือน้อยจนถึงกลางๆ ไม่หนักหน้าคนผิวแห้งปลื้มนะคะ โอเค เดี๋ยววันจะไปแต่งหน้าให้เสร็จแล้วก็เจอกันอีกทีน่าจะสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจากตอนเนี้ยแล้วไปถึงตอนนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างนะจู
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ผ่านไปตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วก็ผ่านไปหลายชั่วโมงเนาะหลังจากที่เราใช้ The Skin Cushion นะคะของ เอ อาร์ เนาะว่าเป็นยังไงนะคะปาไม่ได้เซ็ตแป้งนะคะก็คือเป็นคนหน้าแห้งแหละแต่ว่าระหว่างวันเป็นคนเหงื่อเยอะแล้วก็เอ่อระหว่างวันนี้ก็ทำงานบ้านทำกับคงกับข้าวนู่นนี่นั่นโน่นมันก็เหงื่อออกปกตินะคะอันนี้เป็นเป็นไฟเนาะเดี๋ยวปามจะลองเอ่อตรงนี้นะคะมีไฟอยู่เนาะเดี๋ยวปามจะลอง ปิดไฟให้ดูหน้าจริงๆซึ่งมันก็จะเห็น ความหยือหยาอยู่แต่ว่าถ้ามีไฟมันจะเห็นชัดมากกว่านะคะ ก็มีความมันค่ะ T-zone เห็นป่ะจมูกอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากว่าปาล์มใช้ไฮไลท์ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อช่วงร่องจมูกปาล์มรู้สึกว่ามันไม่หลุดนะ แต่ว่ามันก็มีความมันอะนะคะและไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นรอยดำยังปกปิดอยู่เลยยังปกปิดได้อยู่เลยนะคะรอยกระอะไรเงี้ยยังปกปิดได้อยู่นะคะฝั่งเนี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันเรียบเนียนแต่ฝั่งนี้จะมีกระเยอะแล้วก็มีรอยสิวที่โป่งแต่ว่ามันมันหายแล้วนะสิวตรงเนี้ยนะคะแล้วก็มีรอยดำตรงเนี้ยรอยดำสองอันนี้นะคะประมาณนี้ส่วนร่องรอยริ้วรอยใต้ตาก็ตกร่องเป็นเรื่องปกติอะแต่ว่าก็ไม่ได้ตกร่องน่าเกลียดส่วนอื่นก็มันแผลบเลยนะคะปามไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามันเป็นคนผิวแห้งที่เหงื่อออกเยอะแต่ปามรู้สึกว่าถ้าเราซับหน้าแล้วก็ตบแป้งเพิ่มมันก็ยังสามารถอยู่ได้นะคะอันนี้ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วก็วันนี้ร้อนจริงๆอ่ะ ก็ถือว่าเป็นงานผิวแหละให้การปกปิดที่น้อยจนถึงกลางๆเดี๋ยวปามจะ อ่าคลีนหน้าให้ดูเนาะเหมือนเดิมนะคะมันจะได้รู้ว่าเออหน้า before ตอนที่มันผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วมีการปกปิดตรงเนี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะอ่ะ cleansing oil นะคะ เอ่อตรงเนี้ยจะมีรอยกระเนาะอย่างที่เห็นไปตอนแรก เนี่ย เห็นปะ กระออกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วตรงเนี้ยรอย ดำที่ชัดๆรอยแดงรอยดำ เนี่ยเห็นไหม อืมพอเช็ดออกก็คือ ไอ้นี่เลยเห็นความจริงเลยอะไรเงี้ยซึ่งในตัว เอ อาร์ เนี่ยสำหรับตัวปาล์มนะปาล์มชอบเลยแหละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ มีความบางเบาค่ะบางเบาเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง เลยเพราะว่าคนผิวแห้งจะไม่ชอบอะไรที่ full coverage แล้วก็หนักหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ไม่ได้ full coverage ขนาดนั้นแต่ว่าตัวเนี้ยมันบางเบาอย่างที่เขาบอกนะคะแล้วก็เกาะติดผิวได้เป็นอย่างดีค่ะถามถึงความกันน้ำกันเหงื่อไหมก็ไม่นะคะเป็นงานแบบผิวสวยๆใช้ใน everyday look ใช้การไปเดทไปเที่ยวห้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นวิศวกรต้องออกข้างนอกผจญเผชิญไม่รอดนะหนูหนูไปเอารองพื้นที่มันแบบปกปิดติดทนนะลูกนะเนี่ยพอเราคลีนหน้าเสร็จเราจะเห็นว่ากระมันชัดขึ้นจากตอนแรกที่กระมันยังไม่ชัดเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็คือถือว่าปกปิดลักษณะคือน้อยจนถึงกลางๆค่ะเพราะแต่ว่าจริงๆมันก็ยังพอยังเห็นรอยอยู่บ้างนิดนึงอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็น คนที่มีหลุมสิวรอยสิวชัดเจนกว่านี้ ก็จะก็จะดูออกมากกว่านี้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าปาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีร่องรอยบนใบหน้าเท่าไหร่ก็จะมีแค่รอยกระกับรอยสิวเบาๆอะไรเงี้ยเออที่มันจะพอพรางไปได้นะส่วนตัวคือ ใช้แล้วชอบสีดีสำหรับผิวปาล์มคือปาล์มเป็นคนที่ชอบหน้าผ่องๆเนาะคือตอนแรกที่ลงเนี่ยมันก็แอบจะมีความขาวไปกว่าหน้านิดหน่อยแต่พอระหว่างวันพอมันออกซิไดซ์พอมันมีความแบบเข้ากลืนกับผิวแล้วมันก็ปกติไม่ได้ดูขาวจนเกินไปนะคะแล้วก็ให้มาในปริมาณสิบห้ากรัม จำราคาไม่ได้แต่ว่าคิดว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทในเซเว่นนะซึ่งคุ้มเลยเพราะว่า cushion บางตัวที่เป็นงานผิวแบบนี้ เอ่อมีราคาสามสี่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดแปดร้อยเลยก็ยังเทียบไม่ได้กับตัวนี้คือต้องบอกว่าชอบเลยนะชอบเลยแล้วก็ packaging สวยค่ะ อ่าใช้ดีทั้งพับของตัวเขาที่ให้มาเนื้อ cushion ก็ดีเอ่อ packaging ก็สวยคือมันดูราคาสูงกว่า ราคาจริงของเขาอะเออนะคะพกใส่กระเป๋าอะไรได้คือเมื่อกี้ตกเนาะ ก็ไม่แตกนะจ๊ะมาสรุปแบบรวมๆเลยหนึ่งราคาดีค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยราคาดีให้มาในปริมาณที่เยอะคือสิบห้ากรัมเนาะแล้วก็เป็นงานผิวค่ะเหมาะสำหรับใครเอ่ยผิวธรรมดาผิวแห้งแห้งค่อนธรรมดาธรรมดาค่อนแห้งผิวมันแต่ว่าแนะว่าเป็นมันที่อาจจะเป็น U zone ไหมถ้า T zone อาจจะไม่รอดอะไรเงี้ยถ้าผิวมันจัดๆและมีหลุมสิวรอยสิวเยอะๆแล้วต้องการการปกปิดตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะคะ เน้นเป็นงานสบายๆผิวๆนะคะประมาณนี้ แล้วก็ซื้อหาง่ายปามชอบโดยรวมคือชอบใครเป็นคนผิวแห้งชอบงานผิว ซื้อมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวก ซื้อแต่ยังไงไทยแลนด์ก็ต้องใช้เอ่อกันแดดอยู่แล้วนะ อย่าไปหวัง cushion นะลูก โอเค วันนี้มันจะไปละอาบน้ำล้างหน้า ล้างหน้าอาบน้ำอาบน้ำล้างหน้าว่ะอาบน้ำเนี่ยไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยตัวนี้นะคะ คือระยองฝนตกก็จริงแต่ว่าเนื่องจากอากาศมันร้อนพอมันร้อนแล้วมันก็จะฝนตกใช่ป่ะเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามเราในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะรีวิวจ้า by ปามเร Twitter หรือ ไอ จี ปามเรนะคะ ใครไม่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีและค่ะหลักสิบหลักร้อยต้นๆเท่านั้น ใครใจดีจะ donate ให้บางก็จะกราบขอบคุณมากนะคะ ก็หรือว่าจะ donate โดยตรงสแกนพร้อมเพย์ก็ได้ก็จะกราบแทบตัก หรือจะดูโฆษณาให้ดิฉันก็ได้ตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกัน วันนี้ลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.